มาเลย
สวัสดีครับพบกับช่องอุ๊บ วิริยะ ชาแนล ตอนนี้เราอยู่ที่โซน Summer Holiday ค่ะ โดยใคร นี่แม่ลูกศิษย์
นี่ฮะ
แม่แค
เรานะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
สวัสดี อยู่ร้านเวลตี้ไซส์ใหญ่นะคะ
อยู่
อยู่ที่ตะวันนานะครับผม
ของถูกมากของสวยมากอ่ะมาเดินเลย
ของถูกนะคะมาดูเซลล์ทั้งร้านเลยค่ะ
มีหนึ่งมือสองมีหมดใช่ไหม
ใช่เซลล์
อ่ะมามามา
มีแต่ผ้าสวยๆเลยอ่ะพี่อุ๊บแนะนำหน่อยอ่ะเดี๋ยวผมถือให้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วย
ไม่อยากออกกล้องไง
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวอาจจะอธิบายให้อ่ะไป
จะต้องหน่อยเตรียมมารู้
ต้องนิดนึงมา
จะ
ว่าเป็นชา
แม่ถือให้
ไม่
ไทย
แม่ถือให้แม่ถือให้ไหม
จะได้เป็นยูทูบเบอร์ไง
โอ้เขาจะได้รู้ว่ามาอ่ะช่วยกันขายอ่ะ
อ่า มา ทีเดียว
อ่ะ
เอาไปอ่ะไป
มา
มาช่วยขายของค่ะ
ครับมานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เขาเรียกว่าโซนอะไรครับ
Summer Holiday
อันนี้เป็นโซนอ่ะใช่
Summer Holiday นะ ครับ
Sale Sale
ใช่
อ่าจะอยู่ข้างหน้าเลยครับเดินเดิน
อุ้ย
ค่ะ
เลขสวยเจออีกแล้วอ่ะเก้าห้าเก้าเลขสวยเราเจอแต่เลขนี้อันนี้แปดห้า
เลขสวย ซื้อซื้อซื้อ
อ่า
เก้า
เขาว่าอยู่ใกล้เลยอ่าวสันต์
ใช่
อ่าฮะ
อ่า
ร้านเวลตี้ไซส์ใหญ่
โทรศัพท์
อ่าคล้ายโซอ่าใกล้โซนโทรศัพท์นะครับ
ไปก่อน
มาเลือกดูดูกันได้นะครับ
ไปไปดูของถูกๆมากเลยนะ
มีมีอะไรบ้างครับพี่
นี่นี่ต่อรองอะไรกันได้
มีกางเกงยีน
กางเกงยีนเซลล์เลยค่ะ
กระเป๋าสวยมากเลยเดี๋ยวดูกระเป๋า กระเป๋าสวยมากเลยนะครับ
ถ้าเป็นแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
กระเป๋าสองร้อยแปดสิบค่ะ
สองร้อยแปดสิบต่อต่อได้ใช่ไหมครับ
ต่อได้ค่ะ
อ๋อ
แต่ไม่ลด
แต่ไม่ลด
ต่อได้แต่ไม่ลด <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ต่อได้แต่ไม่ลด
อันนี้สวยมากคุณครู
เยอะมากเลยอ่ะกางเกงยีน
เยอะมากผ้าเยอะกางเกงยีนเป็นเป็นพันพันตัวเลยค่ะ
กางเกงยีนก็เยอะ
มาดูได้
ครับ เออ
กระเป๋าสวยไหมคะ
ดีนะ
เหมาะกับครูมากเลยค่ะ
เดินแบบแล้วเรา summer นะเราเดินแบบนะ
ใช่เดี๋ยวมาดูเสื้อสีสัน
เดินแบบได้ ดูไหนอีกมาเดี๋ยวตรงนี้
อ่ะ เริ่มจากตรงไหนครับเนี่ย
หน้าเลยหน้าไอ้เสื้อ
มีอะไรบ้าง
มกรากุมภาเลยคุณจะได้
อ่า แล้ว
อ่า นี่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 มาดูนี่
คุณครูร้องเพลงให้ฟังหน่อย อ่า
นี่
นี่มกรากุมภามีนาเมษาแล้วก็ชนไปมกราต่อ เหมือนไอ้นั่นนะออกคล้ายๆอะไรโรงพยาบาลกับนักโทษนะโอเคไม่ต้องใส่แล้วก็ใส่ตัวเดียว
<laughs>
เป็นชุดนอนใช่ไหมครับ
ใส่ออกมาข้างนอกก็ได้ค่ะ
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวนี้บางคนก็
ชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกัน
เออบางบาง
ไม่ไม่ร้อนไม่ร้อนครับ เพราะว่าเป็นผ้าบางครับ
ไม่ร้อนผ้าเย็นใช่ค่ะ
ทีนี้เป็นอะไรกระโปรงเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นเดรสไซส์ใหญ่ big size
คล้ายเลยนะ ก็สวยดีนะชอบมาก
อันนี้เป็นผ้าอ่า
ผ้าโพกหัว
ผ้าโพกหัว
อ๋อเป็นชุดไปสำหรับไปเที่ยวทะเลนะนี่มีหลายแบบนี่ด้วยนี่นี่นี่มีเหมือนทูพีซ
อันนี้ครูใส่ได้สวย
นะ
อันนี้ไปไปทะเล
ใส่เสื้อคลุมครู
ไปทะเล
ครูใส่สวยนะคะ
คนไม่รอดนะครับ
เป็นน่าจะเป็นผ้าเย็น อ่า ผ้าเย็น
เย็นมากเลยค่ะ
ผ้าเย็น
อย่างนี้ถ้าคุณชาไทยทำได้ใช่ไหม
ได้ครับ
มาเดินมาคุณแม่พามา อ๋อมีมี big size เลยใช่ไหมนี่สำหรับ
ใช่ค่ะ big size
สาวทรงใหญ่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยนี่ชอบสีนี้
ใส่ไหมสวยไหมครูชาไทย
สวย
แวะมาดูเลยค่ะ
เรียกพีชใช่ไหมเป็นพีช
ขายไม่แพงใช่ค่ะพีทผ้าเย็น
เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
กางเกงพีช
กางเกงอัดพีท summer summer ใส่กับเสื้อในตัวเดียวก็สวยแล้วค่ะ
กางเกงพีช เย็น เย็นเย็นสบาย
คุณชาไทยใส่สักตัวไหมล่ะ
นี่ อะไรสวย ชอบสีอ่ะน่าจะมีเสื้อเสื้อสีนี้
เนาะ
เสื้อเสื้อสี
ก็ทั้งเซตทั้งเซต
เป็นเป็นเสื้ออะไรยืดเหรอเสื้อยืดเสื้ออะไร
ใส่กับเสื้อยืดดีกว่า
เอ๊
หวานแหววไหมคะหวานมาก
หวานมากเลยต้องให้คุณแม่
เป็นเป็นชุดเลยครับนี่เป็น
ต้องต้องให้แม่ชาไทยใส่
อืมไม่ได้
<laughs> ได้สิ
ทำไมอ่ะ แม่ใหญ่ไปเหรอ
แม่แม่ไซส์ใหญ่
ไม่ใช่ครับ อ่ะเดินตามมาทำไมไม่ต้อง
ไปคุณครูไปเดินไปกัน
กางเกงยีนยกอ่ะ
กางเกงหนังค่ะกางเกงหนัง
นี่มีหนังด้วย
นี่หนังกระโปรง
นี่กระโปรง
เหรอชาไทยจะใส่เหรอ
คุณชาไทยจะใส่นะคะ
ชาไทยจะใส่เหรอครับ
ใส่ล็อกใส่ล็อก
<laughs> ใส่แบบพวกอะไรพวก
ได้คุณชาไทยใส่
ไอ้นั่นน่ะ พวกอ่าอะไรนะสวิตเซอร์แลนด์
ในชีวิตพี่อุ๊บเคยใส่กระโปรงไหมครับ
ใส่ใส่ประจำอะ
ใส่ตอนไหนไม่เห็น
ใส่เยอะแยะไปหมดเดี๋ยวจะใส่เดี๋ยวจะก็ไปวันนี้จัดรายการจะใส่ให้ดูสองชุดเป็นใส่วันนี้จะใส่แล้วเดินไปเดินแบบ
เน่โอ้
กระโปรงภาพยนตร์ค่ะ
โอ้ภาพยนตร์ ตะวันนามาดูได้เลย
วันนานะครับ
บนของถูกค่ะมาดู
โซนข้างหน้า เดี๋ยวดูกางเกงยีนตัวละร้อย
ตัวละสองร้อยสามตัวห้าร้อยจ้ะ
อุ้ยสวย สวย
จะขาดจะวิ่งจะแหวนมีหมดสวยมากค่ะคุณชาไทยใส่ได้
สวยนะ โอ้โห
อันนี้คุณชาไทยต้องใส่แบบขาดแบบขาดหน้าขาดหลัง
ไม่เอ๊ะ ผู้หญิงเปล่าครับ
ผู้ชายก็ใส่ได้ดิผู้ชายก็ใส่ทรงนี้ใช่
จริงเหรอ
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงใส่กางเกงทรงผู้ชาย ผู้ชายใส่กางเกงทรงผู้หญิงได้
เออก็เท่ดีนะถ้าผู้ชายผู้ชายใส่กางเกงผู้หญิงมันจะออกแบบ
ใช่
กางเกงสวยเยอะมากนะ นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนั้นทรงบอยหรือเปล่า นั่นตัวนั้นปักงานปัก
งานปักเหรอ
งานปักสวยๆจ้า
อ๋อ
สวยงานฝีมือ กางเกงที่ร้านจะมีอย่างละตัวเดียวในโลกนะคะ เพราะกางเกงบางตัวทำเอง
สวยสวย ชอบ
อยากได้ตัวไหนหยิบมาลองให้ดูหน่อยเร็ว เดี๋ยวจะดูคุณครูชาไทยเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ
สำสำหรับสำหรับผู้หญิง สำหรับผู้หญิงนะครับ ถ้าถ้าใส่จะสวยมากเลยอะ
ใช่ไซส์เล็ก
เพราะว่า ยีนยีนขาวมันจะขัดผิวมาก
ใช่ น้องๆที่จะไปเดินแบบครูชาไทยมาซื้อไปใส่ได้เลยค่ะ
ได้
เราบอกมาจากครูชาไทยนะ ให้ราคาพิเศษ
ได้ครับมาเลยนะครับ อ่านี่ นี่สวยมากเลย ตัวละหนึ่งร้อยเองครับเนี่ย
ใช่แล้ว ผ้านิ่มผ้าเด้ง
ผ้าแฟนเนี่ยคือเขา